ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เหมือนกับช่องวาวาซากุระ Channel กันเช่นเคยค่ะวันนี้เราเนี่ยจะมาแจกบ้านคนรวยกันนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ตัวบ้านมันไม่รวยนะ โฆษณา แต่ตัวบ้านไม่รวยนะคะ ทุกคนตัวบ้านไม่ได้เป็นสีทองนะคะ แต่ของของใช้อะเป็นสีทองเฉยๆนะคะ ทุกคน
ก็ต้องรู้จักรอป้าทำให้
นี่
มาพูดเยอะแยะไปหมดเลยนะ
นะคะ ลืมไปเลย คนรวยก็ต้องใส่เสื้อสีทองสิ
เราได้วิ่งแบบนี้ทำไมป้าไม่ทำให้
ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม
ยังไงเกมเนี่ย
อ้าว กดผิด
เนี่ย
นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเหลือง
พูดว่าเพราะเพราะดีนะ
เอาเหลืองทั้งอัน
กลัวไหม
เออ เอิมทุกคนค่ะ
ฮะ
เออ ไป ผิด อ้าว ผิดอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว
ไปกับบ้านไก่
กัน ไปกันค่ะทุกคน ไป เราจะบินไปกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยว ที่บินก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีเออ ทองใช่ มันจะรวยเกินไปแล้วทุกคน เราขอเปลี่ยนสีก่อนนะคะ นี่เป็นสีทองเรียบร้อย นี่ป่ะ
ลงสวน
เดี๋ยวสีเปลี่ยนสีตัวให้เป็นสีทองด้วย โอ้ยมันจะบ้าเกินไปแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะไปกันละ คือเราสร้างบ้านต่อเติมนะคะทุกคน
โหลดอยู่เนี่ย
นี่
รอก่อน
เป็น เออ บ้านสีทองค่ะทุกคน นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่นี่นี่ เป็นประมาณนี้เลย
ไก่วิ่งตามสิ
นี่ค่ะ พอเดินขึ้นมาจุดแรกจะเป็นเออสระว่ายน้ำนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นห่วงยางใช่ เดี๋ยวเราขอขึ้นก่อน ไม่อยากว่ายน้ำทำไมขี้เกียจ
โหลด
<laughs> นี่จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ อ้าวทำไมตรงนั้นเราเปลี่ยนอ่ะ อ้าวเฮ้ย
นี่เดี๋ยวไปดูดิ
ทุกคนมัน ทำไมมันทะลุแบบเนี้ย เอาไปแก้ไขกันเองนะทุกคนนะคะ ทุกคนเอาไปแก้ไขกันเองนะคะ
ไป
เราให้
ไป
เราสามารถให้ทุกคนแก้ไขได้นะคะทุกคน แล้วเราไปทำอะไร อันไหนเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วเราจะ นี่ เสียงมันดังเกินไปหรือเปล่าทุกคน นี่เดี๋ยวเราทุกคนเอาไปต่อเติมกันเองนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะ ทำเป็น บ้านคนรวย เสียงรบกวนขออภัยนะคะทุกคน นี่เป็นบ้านคนรวย ทุกคนก็ไปเปลี่ยนสีกันได้นะคะทุกคน
นี่ก็แบบ ได้แล้ว
นี่ ทุกคนเอาไปเปลี่ยนสีกันได้นะ เดี๋ยวเราจะ แจกนะคะทุกคน
แบต
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราอะ
ชาร์จแบตก่อน
ทำไมมันมีสองที่อะ เอองงเหมือนกัน นี่ทำไมนี้มันเป็น หมายถึง นี่ ได้แล้วทุกคนเอาไปเออ ตกแต่งต่อเติมกันเองนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะ ทำท่าดีๆหน่อย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ผิดผิดผิด จ้ะ ค่ะทุกคนโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลย นี่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสวนดอกไม้ นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นรถแล้วก็จะมีจักรยานนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย ข้างในเข้าไปจะเป็นห้องรับแขกนะคะ นี่แล้วก็จะมีเปียโนหนึ่งเครื่องนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีอันนี้ด้วยที่นั่ง แล้วตรงนี้ก็จะมีเปียโนอีกนะคะ ทุกคน รวยไม่ใช่เล่นเลยนะ มีเปียโน เยอะมาก อันนี้ที่กินข้าวจะมีไมโครวงไมโครเวฟ กาน้ำร้อน เออ หม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็จะมีครัว พาไปดูห้องน้ำเรากัน นี่ค่ะห้องน้ำจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ใครอยากมาตกแต่งต่อเติมอะไรได้เนี่ยก็สามารถมาตกแต่งต่อเติมกันได้นะคะ นี่ขึ้นไปชั้นบนกันเลยค่ะ ชั้นบนขึ้นมาตรงนี้จะเป็นเออห้องนอนนะคะ นี่ มีหูพี่แมวด้วย ไม่ใช่สิน้องแมวนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคไปดูห้องนี้กัน อันนี้จะเป็นโซนเรียนนะคะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นห้องคาราโอเกะ <laughs> ไม่ใช่ ห้องเรียนเปียโนไม่ใช่ เขาเรียกว่าห้องอะไรก็ไม่รู้ ไม่ เขาเรียกว่าคอนเสิร์ต ใช่ใช่ใช่ คอนเสิร์ตนะคะทุกคน ห้องคอนเสิร์ตนี่ อันนี้ค่ะ นี่ยกย้าย <laughs> อันนี้คือกีตาร์ของเรานั่นเอง นี่ค่ะ จะมีไม้ด้วยไมโครโฟน อันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่า มาปิ้งย่างข้างนอกนะคะ อันนี้เรียกว่าเต็นท์นั่นเอง นี่นอนกลางเต็นท์เลยนี่นะคะทุกคน นี่ข้างบนจะเป็นไฟนะคะทุกคน ถ้าไม่มีไฟตอนกลางคืนผีหลอก <laughs> ตลกละ นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับบ้านสีทองของเรา โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแจก ไอ ดี กันเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะจะเป็น ไอ ดี นี่ค่ะทุกคนจะเป็น ไอ ดี สำหรับใครที่มาก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ที่มาบ้านเราอะนะคะสำหรับใครที่มาอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแจกบ้านสองหลังกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ อันนี้คือบ้านแสนสุขของเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ นี่ไปกันเลย นี่ค่ะ นี่นะคะจะเป็นบ้านสีชมพูฟุ้งฟริ้งนะคะ นี้จะเป็นสระว่ายน้ำเลยที่แรกนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าเข้ามาจะเป็นห้องรับแขกนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นที่อ่านหนังสือนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเออ ที่กินข้าวนะคะ ทุกคนห้องรับประทานอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนของเรานั่นเองนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นห้องน้ำเลย นี่ค่ะ อันนี้จะมีเปียโนนะคะ เดี๋ยวแล้วอันนี้จะเป็นโมเดลบ้านนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นสไลเดอร์ของเด็กนะคะนี่เราก็ไม่สามารถสไลด์ได้เพราะว่ามันเล็กเกินไป นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองสไลด์ดูก่อนเผื่อมันจะสไลด์ได้ ยังจะเล่นอีกเหรอ นี่เดี๋ยวเราขอทำท่าก่อน นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะลงมาอู้มันก็เล่นได้อยู่นะทุกคนยังดีที่มันเล่นได้ เออ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกกันเลย นี่เราจะมาแจกกันเลยนะคะ บ้านแสนสุขของเรา บ้านแสนสุขของเราจะเป็น ไอ ดี นี้เลยนะคะ ทุกคนก็สามารถหยุดคลิปดูกันได้นะคะ นี่ค่ะเป็น ไอ ดี นี้เลยสำหรับใครที่มาอีกก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ นี่ค่ะ กดไลค์ให้เราด้วยนะ นี่เหรอ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของวาวาซากุระ Channel ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่มาติดตามก็มาติดตามได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆเลิฟๆนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ